มันจะโป๊ะเลย
ปุ๊บเลย yeah
เฮ้ยเก่งอ่ะ
ไม่เคยเหรอ
อยากกินอ่ะ
เคยครับแต่ว่าจำตรงจุดเจาะไม่ได้
อยากกินแบบนี้
เจาะ
เจาะ
เรียกซะจุดจอด
แต่ว่าจะว่าใหม่แต่ว่าแม็กออกมาแล้วมีแมวด้วยเท่มาก
ทำหน้าแบ๊วๆเนี้ย
ไม่ได้ถือมา เกลียดหน้าเบล
เมื่อวานนานกี่โมงอะแม็ก
หน้าเบลทำไมต้องทำปากห้อย เห็นปลาปูนหรือยัง
เออพาไปดูปลาปูดิ
เอ้ยนี่จะมีปลาปูนด้วย เกลียด
พี่แม็ก
เฮ้ย
จริง
นี่แรงจังเลย
ถ่ายทันนะเนี่ยกินเนี้ย เดี๋ยวลงรูปนี้
รูปไหนครับรูปที่ถีบอะนะ
รูปที่ป่าปูน
ปลาปูน
เลง
เออดีแล้ว
ปลา
พี่แม็ก ปากดูจมูกเลย
ปลาคนแก่ ว่าไงลูก ลูกหลานรักกันชอบกันก็ปล่อยไปเถอะ เหมือนพี่ท่านนั่นเลยอะ comedy
นี่น่ารัก
โอ้ย
ไม่ว่าผิดงานนะ
ลูกหลานรักกันชอบกันก็ปล่อยไปเถอะนั่นไงไม่ยุ่งลูกสาวขาดโอ้ยเราก็รักกันมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะได้แต่งงานกันสักทีเนี่ยโอ้พี่แค่นี้เรานี่เราหน่อยก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ไม่รักสลอกนั่นใครไปอยู่กับลูกสาวข้าเนี่ยลูกหลานไม่รักกันชอบกันก็ปล่อยไปเถอะ เดี๋ยวแล้วก็หมาโอ้ ไอเด็ก comedy อ่ะพี่ชื่ออะไรวะ
ผมไม่ได้หาจริง พี่โหนไม่ใช่
ชื่ออะไร
แกก็เป็น comedy มากกว่านะเนี่ย
ไม่ใช่พี่โหน
เกมเหรอ
ชื่ออะไรนะ เอ๊ะไม่ใช่
เหมือนคนแก่เลยอะ
ที่ไม่น่าออกอ่ะแต่ออกอ่ะ
โอ้ที่ไม่น่าออกแต่ออก
เหมือนคนแก่
เยอะมีใครน่าออก
ผมไม่มีไฟเลย
ให้ภาคแบบให้โชว์ความสามารถ
เออ
ผมนี่อะไรนะนักเรื่องภาค
เนี่ย หน้าแบ๊วเนาะ
เอ
ยังไม่เห็นเลย
อหน้าเหมือนญี่ปุ่นเห็นแล้วตะกี้มันหายไป
เนี่ยหน้าแบ๊ว
ใส่กิ้งเลยอ่ะ
น่ารักเนาะ
หน้ามา
ทำเมื่อวานไหมล่ะ
อ๋อมันก็
เป็นอาทิตย์ไหมล่ะกว่าจะหายนะ
เฮ้ยมันเป็นแบบจุ่มๆอ่ะ เนี่ยมันเป็นจุ่มๆ
จุ่ม
หลุมหลุมจุ่มจุ่มอะไรกันจุ่มจุ่ม
หลุม
แพงไหมแพง
1,000
1,000เหรอ
แต่ว่ามันมีคอร์สนะ7 ครั้ง 7,000 ฟรี7 ครั้ง
อืม
ตกครั้งละ500เป็นคอร์ส ถูกนะถูกนะเป็นขนาด
เอาใหม่ปู่ยี่ ปู่ยี่เดี๋ยวไปเริ่มใหม่
เอาใหม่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 
ปู่ยี่นี่เราก็รักกันมาตั้งนานแล้วเมื่อไหร่จะได้แต่งงานกันสักทีอ่ะโอ้พี่แค่นี้เรานี่เราหน่อยก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ไม่รักสลอกนั่นใครไปยุ่งลูกสาวข้าเนี่ยข้าบอกตั้งไงจะได้ยินไหมโอ้ยลูกหลานไม่รักกันชอบกันก็ปล่อยไปเถอะ
เออน่าจะได้น่ารัก
ความจริงมันจะแล้วมันมีหมาด้วยตัวหนึ่งแล้วหมาโอ้มันก็สับกันไงแล้วพ่อก็จะเป็นหมา
พ่อเป็นหมาเหรอ
ก็จะมีแบบ พระเอกนางเอกพ่อแม่อะไรเงี้ยหมา
ไอเด็กไม่ชอบแล้วกันไปด้วย
ชื่ออะไรแล้วลืม
แม็กทำแบบนี้ชวนไปวันมันเกิดอะ
ไม่เอา เขินแบบนี้เขิน
ยังจะเขินอีกเหรอ
ระวังรถนะจ๊ะ
ชื่ออะไรนะ ทำไมนึกไม่ออกอ่ะ
อืม
เอ๊ะคนนี้ไม่ชอบ ขอทิ้ง
คอมเมเดี้ยนหนึ่งหรือสองอะ
พีกอะ
หนึ่งครับ ทิ้งอ่ะ
ไปตัดสูตรสีอะไรอะ
มีใครบ้าง ที่ออกเร็วๆนะ
อ๋อไป
ไม่เคยดูเลยอ่ะ
ลองที่เข้ากับเรา
คอมเมเดี้ยนน้องไม่พูดถึงน้องนึกถึงชื่อ
แต่มีสูตรก็ดี
คิดไม่ออก
ไม่ออก
ไว้เวลาออกงานจะได้เราจะ
ค้างค้าง
ไม่ได้นะ
ได้
รุ่นหนึ่งมีทอม
เดี๋ยวนอนไม่หลับ
มี
เอาผู้ชายดิ ออกเร็วๆ
ทอมมีนัตตี้เป็นกระเทยแล้วมีใครอีกวะ
เออ ใจเย็น
ที่เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ไม่นึกหน้าออกนึกชื่อไม่ออก
ที่เป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นชื่ออะไรวะ
แต่ต้องดู
เคนอาเซกาวะแต่ว่าไม่ใช่เคนอ่ะ
แม็กชินแล้วพี่ยังชินเลย
ไม่ใช่พี่
อะไร comedy เหรอ
ใช่
รุ่นหนึ่งรุ่นสองอะ
รุ่นหนึ่ง
นาย
ต่อเต่าหรือเปล่าไม่ใช่พี่นายต่อเต่าหรือเปล่า
ตุน
ไม่ใช่นะพี่ต่อเต่าน่าจะต่อเต่า
ไม่รู้อะ
รุ่นไหนรุ่นหนึ่งเหรอ
ไม่ค่อยได้ดูเลยคอมเมเดี้ยน
รุ่นหนึ่งไม่ได้ดูเลยรุ่นไหนก็ไม่ได้ดู
รุ่นไหนก็ไม่ดู
รุ่นไหนก็ไม่เคยดูจริงๆมีแต่
พี่ถ้าดูหา
AF กับสตาร์
ดูแค่ AF ก็เหนื่อยแล้ว
ดู AF ก็ปวดหัวแล้ว
อุ้ยโทษ
ครับสวัสดีครับ
อืม
Yeah.
ยังไม่ถึงเวลาเลย
ไม่ออกเลยอ่ะช่วงนี้ไม่ค่อยได้เลย
ไม่ใช่ต่อเต่า
search เลยว่ารุ่นหนึ่งมีใครบ้าง
อ๋อเปิดนี่เลยปู่ยี่ ปู่ยี่นี่เรารักกันมาตั้งนานแล้วเมื่อไรเราจะได้แต่งงานกันสักที
โอ้พี่แค่นี้รอนี่รอหน่อยก็ไม่ได้เดี๋ยวก็ไม่รักฉันเลย
โทรไหม
แต่ใครไม่อยู่กับลูกสาวข้าข้าบอกแล้วไงเจ้าได้ยินไหมปล่อยลูกหลานมารักกันชอบกันก็เดี๋ยวมัน
มันมืดไหมล่ะ
แล้วเน็ตเราก็แรงมาก เน็ต58 บาทเอ้ย59 บาทต่ออาทิตย์หนึ่งแล้วตอนนี้เน็ตที่ห้องโดนตัดไปแล้วอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ก็เลยอัพอะไรไม่ได้เลย
ไม่จ่ายตังค์
เขาไม่มีใบมา
ต้องไปไม่ใช่
กดจะบอกว่ากดผิดจะกดแก้ไข
บ๊ายบาย
คลิปไหนออกอ่ะ
แม้จะกดแก้ไข
เพราะว่าวันนั้นอ่ะอ้ำอยู่กองอ้ำพังไม่ได้อ้ำสกัดเราพังไม่มีแล้วลบไปอยู่เซอร์
อ๋อ
ไม่ได้ตั้งใจลบแต่ว่า
ไม่มีใครอัพไม่มีใคร
อืม
ใครว่าอะไร
record มาให้ด้วยให้
ไม่ใช่ไม่กดผิดจะกดแก้ไขแต่ไม่กล้าไปบอก
ก็ ต้องไปจ่ายของทรูบ้างหรือของอะไรของทรูใช่ไหม
ของครูใช่แต่เขาไม่มีใบแม่กับแม่เคยเช็คตรงบล็อกแบบนี้ที่เขามีให้ไม่มี
ไปที่ทรูเลยแล้ว ไปบอกเขาไปบอกเบอร์ บอกชื่อตัวเองบอกเบอร์อะไรเงี้ยแต่เขาก็เช็คให้
มีกีฬาอย่างนี้ด้วย พายเรือแข่ง
แต่ว่าโดนตัดแน่เลยว่ะไม่จ่ายตังค์
ใช่มันเพราะแม็กเล่นเน็ตไม่ได้มา3 วันแล้ว
นี่ไงนี่ไง
ดูแล้วสงสารไงไม่รู้จะสงสารดีไหมเนี่ย
นี่
แต่ตี้พี่ตี้
ฮะ
ตี้
อาร์ตี้ อาร์ตี้
อาร์ตี้เหรอ
ชื่อตี้เอ้ย
มีกีฬาอย่างนี้ด้วยวะ
ทำไมอ่ะให้ทำ
แข่งกันพายแบบเหมือนชักเขย่ออะแต่เป็นพายเรือ
อ๋อเออเจ๋งมาก
ดูดิเออฝั่งนี้ชนะเว้ย
นี่
หน้าเหมือนบี้เดอะสกาเลย
ตกลงชื่อตี้เหรอ
โอ้ยแต่ใกล้ขนาดนี้ตกใจเดี๋ยว เออคนไหนคนนี้เหรอ
อืมฮึ
ไม่ขับตลกกว่า
อะไรเหรอ
พี่ว่าแม็กขับตลกกว่า
นี่แหละ
ไหนทำใหม่สิ
เอ้า พี่อุ่นเนี่ยมาวันที่ชิงใช่ป่ะ เราไม่ใช่วันที่อยู่ในบ้าน
ใคร
เออพี่อุ่นก็วันชิงใช่ไหม มาเป็นเอ็ม เนี่ย พ่อพ่อมแหละอันนี้ก็หา <laughs> พ่อพ่อ
เอาไงเอาไงอะ ไม่รู้ว่าคนนี้อยู่ด้านหนึ่งเนาะ
จะได้เจอบ่อย
เห็นขนจมูกด้วยเด็ก เห็นขนจมูกอะแล้วเลิศมาก
อยู่หลังกล้องเกินไป
ไม่ ไม่ทำตลกกว่านะพี่ว่า
เขาเหมือนมากเลย
ไม่แม็กทำเหมือนกว่า
โอ้วันโล
แม็กไปสมัคร comedy ใหม่เดี๋ยวช่วยโหวตจริง
เขาหมดแล้วอ่ะไม่รู้จะมีไหมซีซั่น3แต่ซีซั่นแรกหาซีซั่น2เขา ไม่รู้ไม่ค่อย หาแต่ก็หานะ เวลาโชว์ เอ๋เมื่อยไหมอ่ะ
จริงป่ะให้แม็กถือเอง
ไม่ความจริงอะรอคำตอบไม่เหนื่อยอย่างนี้คำตอบที่คนอยากได้ยิน
พยักหน้าคิดเฉย
อ๋อ
พี่เอกก็ไม่ค่อยพูดอ่ะ เขาอดทน
แต่พี่เอ๋ทนไม่ได้นี่ถือว่าสุดจริงแล้วล่ะ
ได้ถ้าวันไหนทนแม็กไม่ได้อ่ะนั่นแหละ นั่นแหละ
ๆคนนั้นแหละ
นั่นแหละ
นั่นแหละอะไรอะ
นั่นแหละ